สวัสดีค่ะศิริภาแนนอินทวิเชียรนะคะผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะวันนี้เราก็มีภารกิจนะคะไปมอบของให้กับชุมชนค่ะ เช้านี้ตอน 7 โมงเราก็มาเตรียมของขึ้นรถไปก่อนนะคะล่วงหน้าเพื่อไปจัดการเว้นระยะห่างแล้วก็เตรียมของที่จะนำไปแจกในชุมชนนะคะ อันนะคะ
มีอะไรบ้างครับวันนี้
มีนม กระปุกออมสิน แล้วก็หนังสือตามรอยพ่อ แล้วก็หน้ากากผ้าเด็ก เราก็จะไปที่ชุมชนอุทัยรัตน์นะคะชุมชนอุทัยรัตน์ถือว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่อยู่ในเขตพื้นที่พญาไท นะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอาของมาแจกเด็กวันนี้ค่ะ เฉพาะซอยนี้นะคะ ซอยนี้เวลาฝนตกเยอะๆน้ำก็จะ ท่วมขึ้นมาเพราะว่า ท่อระบายน้ำค่อนข้างแคบ ถ้าถ่ายลงไปมันตันขึ้นมาเลยอันนี้คือลอกแล้วนะ ลอกแล้วแต่ว่ามันต้องลอกเรื่อยๆ นี่มาดูนะคะที่เราของที่เรามาเตรียม อันนี้ก็จะเป็นถุงผ้ารักโลก สามารถใช้ซ้ำได้แล้วก็มีหนังสือวิถีธรรมตามรอยพ่อนะคะ อันนี้พิมพ์โดยสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะเขาก็ส่งมาสมทบในการแจกในครั้งนี้ ของทั้งหมดเราเตรียมไว้ 5,500 ชุด กระจายไปทั่วทั้งกรุงเทพนะคะป้าแดงค่ะ ป้าแดงช่วยเหลือทุกอย่างในซุ้มนี้ อันนี้เป็นหน้ากากผ้านะคะหน้ากากผ้าสำหรับเด็กจากโครงการมินิแมสของดร.อิสระเสรีวัฒนาวุฒิค่ะ อันนี้ก็เป็นกระปุกออมสิน เราจะ ปลูกฝังให้น้องๆเรียนรู้ที่จะออมเงินตั้งแต่เด็กๆนะคะ การออมเงินจะช่วยให้น้องๆมีความอดทนแล้วก็ รู้คุณค่าของเงิน ตั้งแต่มีนโยบายนมโรงเรียนมานะคะ ร่างกายสุขภาพของเด็กไทยเยาวชนไทยเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น มีส่วนสูงที่สูงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนั้นวันนี้นะคะ ท่านสสดร.อิสระเสรีวัฒนาวุฒิก็มาร่วมกับเราด้วยนะคะ ท่านได้กรุณาร่วมนำหน้ากากมินิแมสหน้ากากเด็กมาให้น้องๆทุกคนนะคะ ได้สวมใส่เพื่อป้องกันโควิดกันนะคะ นอกจากนั้นนะคะ พี่ก็ได้นำกระปุกออมสิน กระปุกออมสินเนี่ย มันว่างอยู่นะคะ ต้องไปขอเงินจากผอ.เขตมาหยอด มันจะได้ไม่ลอย
ขอสวัสดีกับผู้ปกครองพ่อแม่ของน้องๆทุกคนด้วย ก่อนที่จะเข้าไปทำงานที่สภาขอมา เยี่ยม หลานๆทุกคนนะครับ โดย คุณศิริภานะครับ ซึ่งเป็นรองเลขาธิการประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้เตรียมสิ่งของนี้ไว้ให้ โดยเฉพาะนมนะครับ ขอแนะนำน้องๆและคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับ ว่า ให้ลูกๆได้ดื่มนมนะครับ ยกเว้นเด็กที่แพ้ ส่วนหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่สภาเขาพิมพ์ไว้ก่อนแล้วครับ วิถีธรรมตามรอยพ่อ เป็นภาพเหมือนการ์ตูนนะ น้องๆจะไม่เบื่อนะครับ เป็นเรื่องที่ในหลวงของเรารัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชภารกิจหลายอย่างที่เป็นประโยชน์ และเป็นเรื่องที่มีคุณค่ามาก และจะช่วยทำให้เด็กสนใจการอ่านหนังสือด้วย ส่วนออมสินนั้น ก็คิดว่าไม่ล้าสมัยนะครับ <laughs> สมัยนี้อาจจะ ไม่เหมือนยุคพวกเราเด็กๆแล้วครับ ผมไม่ลืมเลยครับว่า สมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงรับสั่งว่าถ้าไม่รู้จักประหยัดล่มจม ผมขอให้หลานๆทุกคนมีอนาคตที่แจ่มใส ด้วยการ ช่วยตัวเองนะครับ ชีวิตให้เด็กได้ฝึกฝนช่วยตัวเอง แล้ววันข้างหน้าเด็กก็จะเป็นคนที่เข้มแข็งนะครับ ก็ขอพระคุณ ประธานชมรมประธานของชุมชนที่นี่นะครับ แล้วก็ท่านผู้ในการเขต และพี่น้องผู้ปกครองทุกคนครับสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นจุดที่2นะคะ ที่เราลงมาแจกของกันค่ะ ก็คือชุมชนบ้านครัวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีตัวแทนจากชุมชนบ้านครัวเหนือและบ้านครัวตะวันตกค่ะ ก็มากันเพียงแค่จำนวนหนึ่งนะคะ เพราะที่เหลือเราก็จะส่งมอบให้กับตัวประธานชุมชนให้ไปแจกจ่ายเองนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ทำไมวันนี้เงียบจังเลยไม่คุยเก่งแล้วอ่ะ เขินคนเยอะเหรอ ปิดปากเงียบเลย ฮะ
หลานตานี่เองนึกว่าใครอ่ะท่อ สวัสดีพี่
ทำไมไม่พูดแล้วอ่ะ นี่จะไปบ้านน้องฮาน่าค่ะ ฮาน่าบ้านไปทางไหน <laughs> อ๋อตะกี้เราก็ได้นำ ของขวัญนะคะ ที่จะมาช่วยน้องๆป้องกัน โรคโควิด -19 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากสเปรย์แอลกอฮอล์แต่นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็มีกระปุกออมสิน นม แล้วก็มี อุปกรณ์กีฬาที่จะมอบให้กับโรงเรียนนะคะ เราก็จริงๆแล้วท่านประธานมามอบให้กับ ทางโรงเรียน แล้วก็เป็นตัวแทนเพื่อมอบต่อให้กับน้องๆเด็กๆในชุมชนค่ะ พอดีเอาของขวัญมาให้น้อง ถูกกล่องเนาะ พอดีอันนี้เป็นของขวัญจากท่านประธานชวน หลีกภัยนะคะ
พอดีแม่เขาขายของอยู่ที่สะพาน
แต่ถ้านั่นลองนั่งอ่ะใช่ค่ะตะกี้เจอแม่แล้ว
ไปนั่งข้างในก็ได้นะครับ
ไปนั่งข้างในขอเข้าไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะเข้าเลยค่ะ
พี่แนนไปแล้วนะฮาน่าบ๊ายบาย
กันไกล
<laughs> นึกว่าจะบ๊ายบายกันไกล แต่สุดขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมบ้านน้องอีก2คนนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าน้องคือใคร
เอาของเล่นไหมครับ เอาของเล่นไหมครับ เอาไหม
โอ้ของเล่นไหม
เอาไหม
นี่เป็นของขวัญนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวต้องแกะเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะต้องแกะด้วย เรากำลังไปตามหาน้องในชุมชนคนหนึ่งที่เราจำชื่อน้องไม่ได้ แต่ จำหน้าตาจำความสามารถได้ อาจจะผิดคนว่ะ
ครับเปิดประตูหน่อยครับ
ผิดคนผิดคนผิดคนไม่ใช่อันนี้จะผิวคล้ำหน่อยแต่ตัวประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
คนโตชื่ออะไรคะลูก
สวัสดีค่ะ
อ๋อที่วิดีสาขาวนิชชื่อเล่นชื่ออะไรคะลูก
อ๋อ
อาสหาอ๋อ
อาสฮา อาสฮาที่มีของขวัญจากท่านประธานชวนมาให้นะคะ ตามหาน้องไม่เจอ เดี๋ยวรอบหน้ามาหาใหม่ <laughs> หาไม่เจอ เลยมอบให้น้องอีกบ้านหนึ่งไปก่อนฮะ
Mission ไม่ complete
mission ไม่ accomplish แต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้ามาตามหาใหม่ คิดว่าหาได้ไม่ยากแต่ต้องกลับไปดูอัลบั้มรูปเก่าๆที่ถ่ายเก็บไว้ ค่ะวันนี้นะคะ ตั้งแต่เช้าเราก็ได้ลงพื้นที่นะคะ ไปเยี่ยมชุมชนต่างๆ ในเขตพื้นที่พญาไทราชเทวีค่ะ ชุมชนแรกที่เราไปก็คือชุมชนอุทัยรัตน์ แล้วก็ชุมชนที่2ก็คือชุมชนบ้านครัวนะคะ ชุมชนบ้านครัวเนี่ยค่ะ มันจะเป็นการรวมกันของ2ชุมชนก็คือบ้านครัวเหนือแล้วก็บ้านครัวตะวันตก ซึ่งเราก็ได้มอบสิ่งของนะคะ ให้กับท่านประธานชุมชนเพื่อที่จะไปแจกจ่ายให้กับน้องๆในชุมชน มอบผ่านท่านประธานแทน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่ะมีมาตรการรักษา มาตรการของโควิดนะคะ ที่ต้องมีการเว้นระยะห่าง หรือว่างดการจัดกิจกรรมต่างๆ เราก็เลยต้องเป็นการส่งมอบผ่านประธานชุมชนให้ไปมอบกับน้องๆแทนนะคะ พอเสร็จสิ้นภารกิจเรามอบของให้กับประธานชุมชนต่างๆ เพื่อนำไปแจกจ่ายต่อแล้ว เราก็ มาตามหาน้องๆน้องๆในชุมชนนะคะ ที่คุ้นเคยกัน รู้จักกันเคยรับปากเขาไว้ว่าจะมาเยี่ยมวันเด็กนะคะ นี่ก็ได้ไปเยี่ยม ครบแล้วแต่หาน้องอีกคนนึงไม่เจอนะคะ คนนึงพยายามหาแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าค่อยกลับมาหาใหม่ หาไม่เจอ สุดท้ายนี้ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันเด็กแล้วนะคะ ก็อยากจะฝากคำขวัญของท่านประธานชวน หลีกภัยในปีนี้ไว้ด้วยนะคะ สุจริตและซื่อสัตย์ยืนหยัดในหน้าที่ตามวิถีประชาธิปไตยค่ะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็รักษาสุขภาพ ให้เติบโตมาเป็นอนาคตของชาตินะคะ สวัสดีค่ะ